อ่านไม่เป็น แต่อันใหม่ไม่เป็นนะบอกเลยก่อน
ฉันลองสตรีมมิ่งใหม่แล้วอะ
ลองดู
ขนลุกขนลุก
ฉันใช้ YouTube อันใหม่ไม่เป็น
เนอะ
แรกฉันก็งงไง
ไหนวะเดี๋ยวฉันบินใหม่สิเดินใหม่
ปัญหาหน้าไลฟ์สดเกี่ยว
วะ
โอ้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 
ไม่ได้หินไม่สวยเลย
หินไม่สวย
หินไม่สวยเลย
ทำไมหินไม่สวย
เดินค่ะ เอ๊บอ่ะ นางชาวมายืนทำอะไรตรงนี้ ดึง ดึงดึง
เลิศปะ
แต่ว่าไลฟ์สดฉันเนี่ย อ่ะ แล้วไลฟ์สด
ไม่รอนะเจอกัน
เออ
ทำไมไลฟ์สดฉันมันหน้าตาแปลกๆเนี่ย ว้ายมาแล้ว ทำอะไร หวัดดีหวัดดีค่ะ ทำไมมันกระตุกอ่ะ
ตกเหรอ
มาดูกระตุกอ่ะ
ลองเปลี่ยน เรียกว่าแบบว่า
ของฉันมันเป็นสีแดง
เออ
KBS เนี่ย คืออะไร
ฮะ
มันเป็นสีแดงอะปิงมันแดงแดงอะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
งงไปหมดเลยค่ะ
ฮะมันเป็นอะไร
อุ๊ยทำไมฉันเหลือแค่นี้ล่ะ
อะไรวะ งง
ภาพมันกระตุกแต่ว่าเสียงอะไม่
เออ ต้องลองปรับไปเรื่อยๆอ่ะอาจจะ bitrate อาจจะสูงเกินไปคอมรับไม่ไหว
อ่ะ ลองใหม่เด้อ จะได้ไหมเด้อเนี่ย อ่ะ baby baby we like it like it like it we like it we like it like it like it โอ้ย อุ้ยอะพี่แล้ว บินเดินชมไม้ชมนกชมสวน เจ๊ป๋อม
อะไร
จะคิดว่า bitrate น่าจะน้อยๆอ่ะ
ทำไมมันดีขึ้นเหรอ
รู้สึกมันดีขึ้นนิดนึง
เออ
น่าจะลองลดเหลือสัก 1,000 ไหม
โอ้โห เอาลองดู
อ่ะ เริ่มสตรีมมิ่งอีกรอบนึงค่ะเจ๊ป๋อม
เออ <laughs>
จะต้องไปตรงไหนเนี่ย
ความจริงเธอควรตั้งแบบไม่เป็นสาธารณะ <laughs> คือได้ไม่ไปโผล่คนดูแบบที่เรากำลังเทสอยู่
นั่นแหละให้คนดูโผล่มา คนดูโผล่มาดูด้วย อุ้ย อุ้ยอุ้ยเหมือน อุ้ยเหมือนอุ้ยเจ๊ปอมเหมือนไหลได้อ่ะเจ๊ดูลื่นขึ้นมากเลยอ่ะ
ไหนส่งคลิปมาดิส่งคลิปมาดิ
ในไทย
ส่งลิงก์มาหน่อยดิเข้าไปดูหน่อย
แชร์ ฉันก็ไปหลงผิด bitrate เยอะมาตั้งนานอ่ะไป default อยู่แป๊บหนึ่งนะ มีไลกี้ ได้เนาะได้ไหมไม่รู้
<laughs> รูปอะไรวะ
ลูกแมวไง ลองบินบินดูสิ
ไหนลองเดินเดินดิ
บินบิน บินบินแบบแป๊บหนึ่งเจไลดีเลยอ่ะ ลื่น
หน้าบ้านฉันดิ บ้านฉันดูเก่าๆ โอ้ยรายได้เลยนี่หว่า
อุ้ยมันลื่นเนาะลื่นแล้วอะเจ๊
เออ
ขนลุกขนลุก ทำอะไรดีอะงงไปหมดเลย
เออได้นี่หว่า ได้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  เดี๋ยวเดินเข้าบ้านฉันดิ
เดินเข้าบ้านอะ
ฉันจะดูจาก resource pack เธอว่าบ้านนั่นมันไม่ใช่บ้านฉัน <laughs>
ไม่ไลฟ์มัน delay เว้ย
เหรอเหรออ๋อโอเคโอเคแล้วดีเลย
อ่ะแล้วก็มีคนโทรศัพท์เข้ามา
เออ
มีคนโทรศัพท์เข้ามาของฉัน อ่ะดูนะคะ
ทำไมมันไม่ชัดวะ
เพราะ bitrate น้อยหรือเปล่า อ่ะดูบ้านเจ๊ป๋อมอ่ะ
อืม ทำไมมันไม่ชัดนะ ต้องปรับ FPS ป่ะ
ฉันอยู่ที่30อ่ะ
หรอของฉันเท่าไหร่วะ เออ FP เออฉันก็3
ฉันคิดว่ามันชัดแล้วนะ
FPS 30 เหมือนกัน แต่ว่า output scale resolution ฉันจะ280คูณ720
280 คูณ 720เนาะ
เธอเท่าไหร่
ตรงไหนนะ
ในวิดีโออ่ะ setting แล้วก็เลือกวิดีโออ่ะ output scale resolution
วิดีโอ Output scale ของฉัน1996 คูณ 600
1966เหรอ
ใช่ ใช่ไหม
อุ้ยไม่น่าล่ะภาพแตก ต้องขั้นต่ำ1280คูณ72
มันก็ไม่ได้แตกเท่าไหร่นะเจ๊
เพราะว่า เหรอไหนลองไลฟ์ดูต่อ
อืม ฉันไลอยู่เนี่ย
รู้สึกว่ามันไม่ค่อยชัดเท่าไหร่วะ
มัน 480p เองเจ๊ใน YouTube ที่ฉันทำได้เนี่ยตอนนั้น
โอ้มัน 480p ไง มันต้อง1280คูณ720มันจะเป็น 720p เอออันนี้มันเลยไม่ถึง 720p
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
1280คูณ720
E output เนี่ยเหรอ
เออ output scale resolution
โอเค โอเค เดี๋ยวเริ่มสตรีมมิ่งครั้งที่7 ล้าน Back to game server แล้วก็หล่อนก็นั่งรีข้าวสารนะ
อย่างน้อยหีแหกคนขี้ใส่ใจ
เอาไลฟ์ต่อกันแล้ว
มาให้ไหมวะ เออมันไม่เห็นมีเลย
ไม่รู้อะ
มีแค่400
ฉันก็ไม่รู้อะเจ๊ แต่อย่างน้อยมันก็ถือว่ารายได้แล้วแหละเจ๊
เออเออ อย่างน้อยก็ไม่กระตุกแล้วอะ
อ่ะ นี่คือบ้านหล่อนนี่เตียง
เออ
หิน
สวยนะเนี่ยบ้านฉันเนี่ยสวยสวยอุ้ยกระจกมันเป็นกระจกมันเป็นขีดขีดนะ
เก่าๆ ก็ใช่ไงอ่ะ
ไม่ชอบขีดขีด
เนี่ยเจ resource pack อันนี้สวยนะอันเนี้ย แต่ว่าฉันใส่แล้วเกมจะหลุดด้วยอันเนี้ยมันต้องเข้าเกมใหม่
หินสวยอะเหมือนบ้านปูนเปลือยเลย ให้ไหนดูรูปภาพดิดูภาพดิ มาดิ
รูปภาพไม่เปลี่ยน
อ๋อเหรอ แต่อีเตาอะเปลี่ยน เธอไม่ใช่ resource pack ของฉัน
ไม่ใช่ค่ะ นี่หินที่ฉันใช้สร้างบ้านเป็นหินเนี้ย
อืม
เป็นเส้นๆขาวๆ resource pack อันนั้นอะไม้สวยหินสวยแล้วก็อีบล็อกคอร์สสวยมากเว้ย แต่ว่าประตูมันไม่เปลี่ยนมันเปลี่ยนแค่บล็อกกันนิดเดียวอะ
อันไหน อันไหนของใคร
resource pack ที่ฉันใช้อีกอันนึงฉันบอกว่าบล็อกมันสวยอะ
อ๋อ
อีสีม่วงๆอะ
เออเออ
อี polygon เนี่ย
ฉันใช้อันที่ฉันใช้อยู่ฉันไม่ได้เปลี่ยนเลยชอบ
อืม
ชินตาแล้ว resource pack อันเนี้ย เดี๋ยวฉันจะไปแล้วฉันจะไปเอารถ แล้วก็จะไปซื้อคุกกี้อาร์เซนอล
โอเคค่ะ
อยากกินคุกกี้อ่ะเธอไม่รู้ทำไม
texture หินสวย คุกกี้อะไรคะ
คุกกี้กระป๋องแดงอ่ะฉันอยากกิน
อุ้ย
<laughs> ไม่ต้องปีใหม่ฉันก็อยากกิน
ฉันชอบกินอันที่เป็นกลมๆอ่ะกลมๆเป็นแป้งๆกลมๆอ่ะ
เออฉันก็ชอบ
อร่อย
กลมๆกับอันที่มันเป็นขดๆอ่ะ
ของฉันไม่ชอบขดๆฉันชอบแบบว่าเป็นกลมๆแล้วก็แบบเป็นกลมๆเรียบๆอ่ะเจ๊
มีรูตรงกลาง เออ
มาดูบ้านโบนี่ดีกว่าเพราะว่าฉันไม่ได้เข้า ในไลฟ์สด
เออ
อ่ะเดินตามทางก่อน คือฉันให้พื้นที่นางใหญ่มากเลยนะแต่นางสร้างสูงอะประเด็น
เฮ้ยทำไมภาพมันชัดแล้ววะในไลฟ์อะ 720p ได้แล้วลิน
อ้าว ว้าย
เออ
ขนลุกขนลุกแล้วอุ้ย
ได้แล้วอ่ะเธอเลิศแล้วค่ะภาพชัดแจ๋วเลย
เลิศ ขนลุก ขนลุกแล้ว
เจ๊ป๋อง ทำเซตยังไงให้ฉันมองจากบ้านถึงพีระมิดแต่ฉันมองไม่เห็นนะ
นะ
ฮะ
อะไรอะไรมองว่าพีระมิดอะไร
คือแบบบ้านฉันมันจะมองเห็นถึงพีระมิดเนี่ยแต่
อะไรวะงง
คือแบบว่าฉันมองจากบ้านแล้วมองไม่ถึง
อ๋อ ระยะการมองเห็นมันน้อยต้อง ติ้ง เลือก video setting ขวามือบนเนี่ยที่มันเขียนว่า render distance น่ะ
วิโอสิ
ช่าง
โอเค
เออถ้าแต่ว่าถ้ารีฉันเลือกไป32 chunk เลยก็คือการมองเห็นระยะ32แต่ว่าถ้ายิ่งเลือกเยอะถ้าคอมไม่ไหวมันก็จะแบบเออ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 นั่นน่ะ
ของฉันตั้งได้แค่16อะเจ๊ป๋อง
นะเลยนะ
ของฉันมันได้แค่16อะ
ก็เหรออ่าทำไมมันมีแค่นี้
แต่ภาพสวยแล้วพอใจแล้วไม่
ของฉันฉันผับสุดเลยระยะการมองเห็นอะ
เออฉันก็ปรับสุด
รอนเนี่ย ฉันแหงนหน้าดูบ้านบนนี้แล้วฉันจะไม่กล้าขึ้นเลยอะ น่ากลัว
ทำไมมีอะไร
ทำไมอะ
อ่ะ เจ๊ป้องมาตรงปิดอัดหน้าฉันนะร้องไห้อุ้ย
เออ
ต้นไม้สวย
สวัสดีคนดูในช่องแชทนะคะ มีสองคน
หนึ่งคนค่ะ ใช่ไหม
หายไปหมดเลย
ไม่รู้ วะ
ไปแล้วไปซื้อคุกกี้ก่อน
สองคนโอเคค่ะฉันจะไลฟ์เดินเดินโง่ๆนี่แหละ
ฉันจะไปสร้างพิพิธภัณฑ์ให้ฉันก็
วันนี้เราจะทำอะไรไหม
สร้างพิพิธภัณฑ์
สะพานอโฟไดตี้
น้ำสวยมากอ่ะ
นี่เดี๋ยวจะพาไปดูพีระมิดนะคะ พีระมิด โอ้โหพีระมิดอลังการบันเบิ่ม ทางเข้าอยู่ไหนอะอ๋อนี่นี่นี่ ไม่เอาทางนี้ไม่สวย เข้าจากทางนี้แล้วอุ้ยต้นไม้แห้งๆ
มันมา ปาก
ใครเขาอยู่นะพีระมิดอะเข้าไปแล้ว ว้าย
ฉันเอง
เกลียดอะเกลียดทรายทรายชมพูเหรอ
อะไรมาก
เลสอุ้ย โอ้โห อุ้ย อารยธรรมโบราณ
อุ้ย ไม่รู้ฉันจะกลับไปยังไงอ่ะ
หล่อนจะกลับอ้าวหล่อนอ้าวหล่อนลงไปหล่อนต้องสู้ อี Ender Dragon น่ะแล้วก็ หรือไม่ก็ต้องรอให้เจ๊ปอบมาถึงจะออกไปได้
หรือฉันปล่อยหรือฉันโดด
Texture Pack แนะนำไหมเอาแบบสวยๆฉันใช้อันเนี้ยอันนี้สวยอันนี้สวย
ล่วงให้ตายดีไหม
แล้วก็ อันนี้ก็สวยเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็สวยเนี่ยอันเนี้ย
เจลูฉันอยู่ตรงบ้านต้นไม้แล้วฉันจะไปยังไงอะทะเลทรายอะ
มาต้นไม้เหรอฉันก็ไม่รู้เหมือนกันแต่นี่คือเวทีจัดคอนเสิร์ตบิยอนเซ่ นี่แล้วบิยอนเซ่ก็คือยืนอยู่ข้างบน นี่บิยอนเซ่ก็คือยืนอยู่ตรงนี้เว้ยแล้วบิยอนเซ่ก็ ตึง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  สายแอบเบล Let's go มืดแล้วอ่ะ Night vision ยาอยู่ไหนอ่ะอันนี้ Baby I don't care Thank you ค่ะสำหรับคำแนะนำปังมากคอนเสิร์ตบิยอนเซ่ ใช่ไหม ปังคอนเสิร์ตบิยอง เช่ นี่ก็คือบ้านนางพีทอะ
โอ้
มีสระงอกขึ้นมาแล้วก็ที่ผึ่งแดด แล้วก็น้ำตก น้ำไหลเยียบ อะไรค่ะไหล อ่ะ ไหลต่อไปสิ ฉันโดนน้ำตกทิ้งกลางทาง อ่ะเดินเอาก็ได้ อ้าตุ่มแบะอุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ ลาพีชลาซูรี่เหรออุ้ยสวยอ่ะ
ฉัน
บ้านนางผีอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะ นางต้องการสื่ออะไรคะ อุ้ย อุ้ยรถอะไรอ่ะน่ากลัว นี่ฉันหนังสือ เฮ้ยประตูโผล่อุ้ยอุ้ยเก๋ อ่ะต้องกระโดด อ่ะกระโดดขึ้นไม่ได้อ่ะต้องบินขึ้นเนาะ ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยก็คือต้องปีนแบบว่าเอาขาแล้วก็แบบนอน บิยอนเซ่คือหายไปในหลุมดำๆตรงกลางแล้วไปแล้วค่ะ ปังสวยสวยมาก อุ้ย เกลียดทาง อุ้ย ไม่ชอบเลยสีชมพูเป็น แล้วทำไมโต๊ะมันต้องนั่งกันอย่างนี้ด้วยเนี่ย นั่งกันแปลกๆเนาะ ออกทางไหนเนี่ยงง ปนี่เจอแล้วไป มันมีสระบงสระ น้ำปลาเค็ม สระผุ <laughs> แล้วก็ต้นไม้ปลอมๆที่ทำมาจากขนแกะปลอมๆ แล้วทำไมอันนี้นั่งกันคนเดียวนะคะไม่มีคนคบหรอ มีน้ำอีกแล้ว อะไรเน็ต
เจ๊หลังไปอยู่ด้วย
อะไรนะ
เขาหลุดเลยเจ๊หลุดเจ๊หลุด
อ้าว ล่าสุดก็คือ ไมครับหลุดไปแล้วค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเข้าใหม่แป๊บเด็กนะคะ ลงน้ำนาง นั่นก็คือหายไปเลยค่ะ งงไปหมด
หมดหรือเปล่า
อะไรเน็ต รอก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
นะ หลุดทางเจ๊
อุ้ยอุ้ยหาเซิร์ฟจะปรับไม่เจออะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้เดี๋ยวปรับจอก่อน
เดี๋ยวบอก ที่เขาเจ
อ้ามโอเคมาแล้ว
ต้องเจต้องหลุด
มาแล้วนะคะ ตึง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  ใบไม้นางพีก็คือทำมาจากขนแกะอุ้ย แล้วชอบ texture ขนแกะอะเป็นขนที่แบบเป็นขนถัก สวยเก๋ ว้ายคนดูต้อง6 คนงงปาฏิหาริย์ร้องไห้ นี่ ไปดูซากปรักหักพังของเจ๊ป๋อมสิ
นี่
<gasps> ทำไมปลาเหลือแค่เนี้ยบอออกจากไปเลือกปลาเหลือ4ตัว เว้ยรู้เลยนะคะว่า เลี้ยงปลาแล้วแบบ อุ้ย กระเทยวิ่งกันเต็มผนังไปเลยค่ะ ประตูสวยอะ ไป ใครอีเน็ตเหรอ
ว่าเลย
นางไม่มีประตูเหรอ เป็นห้อง
ว่าอะไร
ว้าย อะไรอะ
จะระวังโดนคำสั่งเจ๊
อะไรนะเน็ต
ระวังโดนคำสั่ง
คำสาปอะไรอะ
โอ้ยลูกมันถ่ายเก่ง
รูปปะ
เอาไว้ตัว
เน็ตเสียงหลอดมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ว่าเป็นตุ๊ดอะ ฟังไม่รู้เรื่องเลย
แต่อีดอกเดี๋ยวฉันแวะมา
วิห้องนอน ดิโล
แวะมาทำอะไร เจ spider มันเขียนไงวะ
สไปเดอร์ S
เออ
P I T E S มั้ง
เออตัวละแต่ภาษาอังกฤษ
ใช่ไหม
เดี๋ยวใส่ทุก เอ้ยได้แล้วถ้าจะบอกจะบอกแล้วนะ
อ่า spider อ๋อ
ลูกนางหาว่านางเขาอยู่
อะไรนะ ตกใจนางเน็ตฉันภูมิใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในคลิปของ RV ของเธอซึ่งฉันตอนนั้นคลิปด้วยปาฏิหาริย์ หมั่นไส้ปลาเจ๊ป๋อมอะนี่แน่
ดีกว่า
ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นว่าฉันฆ่าปลาเจ๊ป๋อมไป
ต่อกบงานก่อน แต่มันนิดๆหน่อย
เนสเสียงเราเป็นตุ๊ดอะไรไม่รู้ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ๆโอ้ก็จะไปแล้วนี่ไง
ฮะ
จะไปแล้ว
อะไรนะ
จะไปแล้ว
ไปไหน
ไปทดสอบระบบเลย
อ๋อเสียงฟังไม่รู้เรื่องเลยอะเสียงตอนนั้น เสียงเป็นกระเทย
โอ้ปิดมาฮะ
ไม่เก๋เลย อุ้ยถังขยะ ฉันฟ้องเจ๊ป๋อมนะเจ๊ป๋อมไม่รู้หรอกฟ้องไปเลยค่ะอุ้ย น่ากลัว อุ้ยดอกไม้อุ้ยดอกไม้ทะลุกำแพง มันเป็นลายหินอ่อนอ่ะอุ้ยสวยชอบ เน็ตเมายาคุม แน่นอน งงไปหมดไม่รู้จะทำอะไรดีอะหล่อน ฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำอะไรดี ล่าสุดก็คือฉันก็คือต้องไปเปลี่ยน ชื่อ ไลฟ์แล้วก็รูปปก สตรีม ให้แบบ ไม่เป็นแล้วแมว แมวผีบ้าผีบอ มาดูบ้านเด็ดดีกว่า อุ้ย อ้าว ว้าย ฉันวาร์ปได้ เป็นงง อาบน้ำ เอาเข้าไม่ได้ เข้าได้แล้ว เย้ ไปสร้างหลุมศพ วันนี้ไม่ได้สร้างบ้านค่ะ แค่มาลองเทสไลฟ์เฉยๆ โอ๊ย ออกไม่ได้ ออกได้แล้ว นี่ค่ะ นี่คือบ้านของ คนในทะเลทราย โอ้โห เออ อุ้ยถ้าใครสงสัยอีขาวๆนี่ของใคร ของฉันเองค่ะ อ่ะเข้าไปดูหน่อยค่ะบาย ห้องเก็บอ๋อไม่ใช่ไม่ได้กินเค้ก ในเด้อ ห้องครัวเด้อแล้วก็มีเค้กวางเต็มไปหมดเลย นี่เด้อ เหมือนเดิมเหมือนกับห้องนั้นเป๊ะเลย ถามจริงกระตุกไหมไม่นะ ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้ลื่น นี่สระบัวอ่ะปลาหายไปไหนหมดแล้วอ่ะ ปลาฉันหายไปไหนหมดแล้ว <laughs> นี่ อุ้ยรอด ไม่รู้จะทำอะไรดี เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าแบบคิดอะไรออกเดี๋ยวมาไลฟ์ดีกว่า แล้วตอนนี้ก็คือ test live เฉยๆเดี๋ยวอ่ะบ๊ายบายนะคุณผู้ชมทั้ง7คนที่เหลือตรงนี้